สวัสดีครับผมช่างงานจากบริษัท CG เจริญยนต์มอเตอร์เซลส์สำนักงานใหญ่สาขาน้ำพอง วันนี้มีทางลูกค้าทักมาทางเพจจะเข้ามาดูรถ Yamaha Automatic Aerox ครับสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สนใจรถรุ่นไหนดีครับ
สนใจรถ automatic ค่ะมีรุ่นไหนบ้างคะ
ตอนนี้ automatic ของเราถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะมีตัว New Aerox นะครับผมจะมี2อยู่2รุ่นก็คือตัว Standard กับตัว ABS ถ้าเป็นตัว ABS ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม
พอดีสนใจ ABS นะคะสีอะไรสีนี้สีไหนคะที่สีอะไร
อ๋อ ABS ตัวนี้จะเป็นสีดำครับระบบเบรก ABS ตัวนี้นะครับผมคือจะแตกต่างกับระบบเบรกธรรมดาตรงที่ว่าเวลาเราเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับผมตัวนี้มันจะป้องกันไม่ให้ล้อล็อกครับผม
อ๋อ
และมันจะบังคับพวกแฮนด์บังคับเลี้ยวได้ครับแต่ถ้าเป็นเบรกตัวเบรกธรรมดาเนี่ยเวลาเรา เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเวลาเรากำเบรกล้อมันจะล็อกแล้วทีนี้มันจะให้ control รถไม่อยู่ครับผมตัวนี้ก็จะทำมาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับตัวนี้ครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Full LED ครับผมมาพร้อมระบบ Daytime Running Light ครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้จะให้ความสว่างเวลาขับขี่ตอนกลางวันนะครับผมไฟเบนซ์ Daytime Running Light ตัวนี้ครับผมที่เพิ่มขึ้นมา
ไฟมันจะออกตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับผมตัวนี้เรียนไมค์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมดิจิตอล LCD ครับผมตัวนี้มาตรวัดเรือนไมค์ตัวนี้
โอ้สว่างดีนะคะ
ครับก็จะสว่างนะครับผม หน้าจอก็จะบอกรายละเอียดครับผมไม่ว่าจะเป็น
มีบอกเวลาได้ค่ะพี่
โหมด ครับมีโหมดบอกเวลาครับมีความเร็วมีวัดรอบมีบอกโหมดน้ำมันทุกอย่างจะเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ดิจิตอลหมดครับตัวนี้
เป็นหน้าจอแบบใหม่
ครับ ครับผมตัวนี้จะไม่ได้ใช้สวิตช์กุญแจครับผมตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทครับกุญแจอัจฉริยะตัวนี้จะไม่เหมือนกุญแจแบบของเดิมๆครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษก็คือเวลาเราใช้งานครับแค่ใช้นิ้วสัมผัสเบาๆครับเนี่ยผมตัวนี้ระบบก็จะเริ่มพร้อมทำงานแล้วเริ่ม standby แล้วก็แถมรีโมทให้ไป1ชุดครับผมชุด
อ๋อ
อ๋อ
รีโมทกุญแจจะเป็นชุดนี้
อ๋อเป็นรีโมทมารถ
ครับผม
อ๋อ
ใหญ่
เป็นรีโมทของรถใหญ่ครับผม
มารถใหญ่เรารีโมท
ตัวนั้นมันเป็นอะไรคะพี่
ตัวไหนครับ
ที่เสียบแบตเหรอคะ
อ๋อตัวนี้คือเป็นตัวชาร์จแบตสำรองครับเผื่อลูกค้าขี่เข้าไป ในมือแบบโทรศัพท์หมดทีนี้เรา
อ๋อ
ติดต่อทางบ้านอย่างเงี้ยเราจะรีบติดต่อทางบ้านแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ครับผม
มันเหมือนรถใหญ่เรา
ก็คือไว้สำรองฉุกเฉิน
ดีไซน์เหมือนรถใหญ่
อ๋อ
ครับผม
ใช่ใช่
เวลาเราจะเติมน้ำมันนะครับผมเราสังเกตดีๆที่สวิตช์กุญแจนี่ครับผมมันจะมีอยู่3ล็อกนะครับมันจะมีโหมด off โหมด open แล้วก็โหมด on ครับผมเราก็เปิดมาที่โหมด Open นะครับผมตัวนี้ครับผมขึ้นมาโหมด Open ปุ๊บเราก็จะเปิดถังน้ำมันครับตัวนี้นี่ครับผมถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมความจุของถังน้ำมันตัวนี้จะอยู่ที่ 5.5 ลิตรครับผมตัวนี้ครับจะถังใหญ่วิ่งทางไกลได้สบายเลยครับคุณลูกค้าตรงนี้
โอ้ดีนะคะที่เติมน้ำมันก็ตรงนี้เลย
ครับผมสะดวกสบาย
สูตร
เท่าไหร่นะคะพี่น้ำมัน
ตัวนี้จุได้ 5.5 ลิตรครับผมหรือ 5 ลิตรครึ่ง
โอ้ได้เยอะได้เยอะวิ่งได้สบายเลยออกทริปได้สบายเลยเนาะถ้าเกิดได้เยอะขนาดเนี้ย
ครับผม ครับ ครับ ครับผมเปิดบอกก็ที่เดิมนะครับผมอยู่ตรงตำแหน่ง Open นะครับกดปุ่มด้านล่าง
อ๋อ
ครับผม
ด้านบนจะเป็นที่เติมน้ำมัน
ครับผม
ด้านล่างจะเป็นที่
ครับผมก็เปิดนี่ครับผม ตัวนี้ก็ที่เก็บของ
ใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับผมตัวนี้ที่เก็บของอเนกประสงค์ตัวนี้ความจุก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 ลิตร
อ๋อ
ครับผมที่เก็บของตัวนี้ครับเก็บของได้เยอะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค sub tank นะครับผมตัวนี้
เพิ่มโช้คขึ้นมา
ครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะเป็นโช้คธรรมดาเป็นโช้คน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค sub tank หรือที่สนามแข่งเขาใช้กันครับมันจะเป็นใช้มันจะเป็นโช้คแก๊ส
ค่ะ
ครับผมมันจะให้การกระชับในการขับขี่ครับสมรรถนะรถจะดีขึ้นครับผมส่วนไฟท้ายตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED ครับผมตัวนี้จะให้ความสว่างชัดเจนกว่ารุ่นเก่าส่วนล้อนะครับผมตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับยาง ขนาดใหญ่ครับเบอร์ 140 พร้อมแม็กขอบ 14 ครับตัวนี้
แต่ก็สวยนะพี่สีทอง
ครับผมตัวนี้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นระบบ Y-Connect นะครับผม
อ๋อ
ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างบลูทูธระหว่างตัวเรือนไมล์ กับ ตัวรถแล้วก็กับหมวกกันน็อกของเราครับผม
อ๋อมีหมวกกันน็อกด้วยเหรอคะ
มีครับหมวกกันน็อกของเราก็มีแถมให้แต่ว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถวันนี้เราก็จะแถมให้เพราะว่าหมวกกันน็อกมีจำนวนจำกัดครับผมสมมติว่าลูกค้าจะออกรถครับผมลูกค้าก็เอาโทรศัพท์มาให้ช่างช่างก็จะสามารถเชื่อมต่อตัว Y-Connect ตัวนี้กับโทรศัพท์ของลูกค้าครับผม
โอ้ระบบ Y-Connect โอ้ที่เราดูในเดฟ
อ๋อ
ครับผมตัวนี้ก็หลักๆของเขาก็จะให้ความสะดวกสบายเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยมีคนโทรเข้ามาเงี้ยเราไม่ต้องให้จอดรถเพื่อที่ต้องมารับสายเราสามารถรับที่หมวกกันน็อกได้เลยครับผมสามารถดูได้ว่ารถเราจอดล่าสุดอยู่ที่ไหนเราสามารถเปิดเช็คในโทรศัพท์ได้เนี่ยหรือว่าเราจะมาดูฟังก์ชันที่เขาทำมาให้ก็คือ มันจะเตือนเวลาครบกำหนดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมตัวนี้ครับผมเป็นระบบของ Y-Connect ครับผมหรือว่าจะเชื่อมต่อเข้าบริษัทไทย YAMAHA ก็ได้
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรคะพี่ช่วงนี้น่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ
เอาฟรีดาวน์ใช่ไหมคะพี่
ครับฟรีดาวน์ครับผม
ถ้าสมมุติว่าหนูดาววันเนี้ยพี่พร้อมที่จะส่งรถให้หนูเลยไหมคะ
ครับ ส่งรถให้ถึงบ้านเลยครับผมตอนนี้
แล้วมีค่าบริการไหมคะ
ของรถเราไม่คิดค่าบริการครับส่งให้ฟรีครับผมตัวนี้
อ๋อ
สนใจนะคะ
ครับลูกค้าสนใจตัวนี้ไหมครับ
สนใจ
สนใจค่ะ
สนใจตัวนี้เนาะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญทำสัญญาด้านนี้เลยครับ